ศาลยกคำร้องแอมไซยาไนด์นะครับฟ้องหมิ่นประมาทรพีก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตามที่เรานะครับได้ทราบข่าวครับการที่เราได้ถ้าใครได้ติดตามข่าวเนี่ยก็คือแอมไซยาไนด์เนี่ยเป็นข่าวโด่งดังมากนะครับว่าบุคคลคนหนึ่งสามารถที่จะใช้ไซยาไนด์ในวางยาเหยื่อเนี่ยนะครับเยอะแยะมากมาย ซึ่งแน่นอนครับคนที่ออกมาเปิดเผยนะครับเรื่องของแอมไซยาไนด์ก็คือคุณรพี แล้วก็คุณรพีเองเนี่ยนะครับก็ได้โดนทางแอมไซยาไนด์เนี่ยนะครับได้ให้ทนายส่วนตัวเนี่ยทำการฟ้องนะครับคุณรพีซึ่งแน่นอนครับว่ามีความคืบหน้าออกมาแบบนี้ครับศาลยกคำร้องนะครับแอมไซยาไนด์ฟ้องหมิ่นประมาทรพี วันนี้นะครับ5 กันยายนนะครับที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลได้นัดฟังคำสั่งในคดีหมิ่นประมาทระหว่างนางสรารัตน์หรือแอมไซยาไนด์โจทก์นะครับนายรพีนะครับผู้ประสานคดีนะครับแอมไซยาไนด์จำเลยล่าสุดศาลมีคำสั่งยกคำร้อง โดยนะครับนางสาวอำนวยพรมณีวรรณหรือทนายกุ้งนะครับเป็น โดยนางสาวนะครับอำนวยพรมณีวรรณหรือทนายกุ้งซึ่งเปิดเผยว่าวันนี้ศาลได้นัดฟังคำสั่งว่าจะนะครับประทับรับฟ้องคดีนี้หรือไม่โดยก่อนหน้านี้นะครับได้มีการไต่สวนไปแล้ว2นัดโดยนางสรารัตน์นะครับได้ฟ้องนายรพีในข้อหาหมิ่นประมาท โดยการโฆษณากรณีที่ไปให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์รายการหนึ่งโดยใช้คำพูดว่าโกหกเจ้าหน้าที่จนหัวปั่นและหลอกตำรวจนะครับซึ่งเป็นการพูดตามข้อเท็จจริงซึ่งในวันนี้นายรพีไม่ได้มาร่วมฟังนะครับคำสั่งเนื่องด้วยนะครับติดภารกิจอยู่ที่ต่างจังหวัด ด้านนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณรัตน์หรือทนายพัฒน์นะครับทนายฟาร์มของ นางสรารัตน์นะครับเปิดเผยก่อนเข้าห้องนะครับพิจารณาว่าหากคดีนี้ศาลมีคำสั่งว่าคดีไม่มีมูลตนก็จะอุทธรณ์ต่อไปแต่ถ้าศาลเห็นว่าคดีมีมูลจะมีคำสั่งรับฟ้องนะครับกรณีที่นายรพีไม่มาฟังคำสั่งตนเองนะครับก็จะส่งหมายศาลไปยังนะครับภูมิลำเนา อย่างไรก็ตามนะครับมีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะเอาผิดนายรพีได้ซึ่งนายรพีก็ยอมรับเองว่านะครับบุคคลที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นตนจริงๆในชั้นนี้นะครับอยู่ในชั้นนะขั้นตอนของการพิจารณาว่ามีองค์ประกอบความผิดหรือไม่ส่วนการกระทำดังกล่าวจะเป็นความผิดหรือไม่นั้นนะครับ ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งคือศาลจะต้องรับฟังก่อนนะครับเพื่อเข้าสู่ขบวนการพิจารณาคดีต่อไป หลังศาลนะครับมีคำสั่งนางอำนวยพรมณีวันหรือว่าทนายกุ้งเนี่ยนะครับทนายจำเลยเปิดเผยว่าศาลได้มีคำสั่งนะครับในการยกฟ้องโดยให้เหตุผลว่านายรพีได้รับมอบอำนาจจากญาติของผู้เสียหายซึ่งการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการโทรทัศน์นั้นนะครับเป็นไปตามข้อเท็จจริงนะครับจากการสืบสวนของตำรวจซึ่งได้รับรายงานจากตำรวจชุดคลี่คลายคดีนะครับเป็นการช่วยเหลือนะครับเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับจึงเป็นการให้สัมภาษณ์โดยสุจริตซึ่งทางโจทก์มีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์ภายใน1เดือนหรืออาจจะขยายได้ครั้งละ1เดือนซึ่งนายรพีเองก็รู้สึกดีใจที่ได้รับความยุติธรรมจากศาลในครั้งนี้ ด้านนะครับนางสาวธันนิชาเอกสุวรรณรัตน์หรือทนายพัฒน์ทนายฟาร์มของนางสรารัตน์เปิดเผยว่าหลังจากนี้เตรียมยื่นอุทธรณ์คำสั่งภายใน30วันหลังมีพยานหลักฐานใหม่นะครับที่ยื่นต่อศาลไปแล้วเมื่อวานนี้เป็นเอกสารเกี่ยวกับใบรับมอบอำนาจมารดาของผู้เสียชีวิตให้นายรพีซึ่งพบความผิดปกติโดยในเอกสารมอบอำนาจลงวันที่14เมษายน256แต่เอกสารสำเนาบัตรที่ใช้ยื่นประกอบนะครับรับรองการมอบอำนาจพบเป็นวันที่1พฤษภาคม256ซึ่งนะครับอาจเป็นการออกบัตรนะครับหลังจากที่มีการทำหนังสือมอบอำนาจนะครับซึ่งเชื่อว่าจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงคำสั่งในชั้นอุทธรณ์ต่อไป ส่วนเรื่องคดีฟาร์มของแอมไซยาไนด์ที่ตำรวจอ้างว่านะครับจะมีการสรุปสำนวนฟ้องแอมรวมทั้งหมด15สำนวนขณะนี้มีเพียงสำนวนเดียวนะครับของนางสาวก้อยที่ส่งมาถึงอัยการเท่านั้นฝากไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลคดีดังกล่าวว่าความคืบหน้าในการทำสำนวนที่เหลือไปถึงไหนแล้วหากตำรวจไม่มีการฟ้องสำนวนที่เหลือตามที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้เตรียมฟ้องกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงญาติของผู้เสียชีวิตที่เหลือด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นความคืบหน้านะครับของคดีแอมไซยาไนด์นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่านะครับทนายฟาร์มแอมไซยาไนด์เนี่ยก็ได้ให้ทนายพัฒน์ซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวเนี่ยทำการฟ้องคุณรพีคือคนที่ออกมาเปิดโปงนะครับเรื่องของแอมไซยาไนด์ซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้ศาลก็ทำการยกฟ้องแต่ก็อย่างที่บอกว่าทนายพัฒน์เองบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นอุทธรณ์ในเรื่องนี้ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ